สวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าไปพบกับสาวงามอีก สี่ ท่านสุดท้าย สี่ ลัคนานะครับ เราก็ต้องมาขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ผู้อุปถัมภ์รายการของเรานะครับ สนับสนุนรายการโดยอีปาพุนบัตนะครับสองคุณประโยชน์ในขวดเดียว สาวน้อยสาวเล็กสาวใหญ่นะครับ ท่านใดที่นอนไม่หลับขับถ่ายไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง อย่าลืมครับอีปาพุนพัดนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะครับ กินได้ดื่มได้ทุกวันทุกเวลาเช้ากลางวันเย็นนะครับ อย่าลืมเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกหนึ่งรายการนะครับ หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะครับ ตอนนี้ทองหล่อปิด เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่มีที่ระบายใช่ไหมครับ The Adventure Club ครับผมเป็นคลับที่ทันสมัยให้คุณได้ผจญภัยกับสาวงามที่ผ่าน ประสบการณ์มามากมาย อย่าลืมโหวตให้เราเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม The Adventure Club ครับ เพราะนั้นตอนนี้เราได้พบกับผู้ประถมรายการของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม เราก็ไปดูกันเลยครับว่าสาวงามท่านต่อไปของเราจะเป็นใครนะครับผม มาเลยครับผม ลัคนาราศีต่อไปของเรานะครับผม ลัคนาราศีอะไรเอ่ยนะครับผม อ่า น้องเขาอาจจะอายนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าน้องลัคนาราศีนี้คือลัคนาราศีอ่าเดินออกมาแล้วครับ จากความมืดเงียบสงัดนะครับผม โอ้โห สวยงามเหลือเกินนะครับ นี่ครับตัวเต็งสี่คนสุดท้ายจะอยู่ในสี่ลัคนานี้นะครับผม แม้ว่าจะมีคนดูน้อยนิดนะครับ แต่นางก็มาด้วยความเต็มใจครับ ลัคนาราศีสิงห์ครับผม มีล่าเทวีนะครับผม มีล่าเทวีอเวนเจอร์ครับส่งเข้าประกวดนะครับผม ไปดูกันครับว่ามีลาเทวีของเราลัคนาราศีสิงห์นี้จะมีดวงในเดือนนี้เป็นอย่างไรตั้งตนุขึ้นมาเลยครับผมนะครับ เราจะเห็นเลยครับว่าถ้าเราตั้งตนุไว้ตรงนี้เป็นลัคนาราศีสิงห์ใช่ไหมครับ เราเห็นครับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ไม่ดีสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในเดือนที่ผ่านมาเองเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ในเรือนของมรณะทั้งหมดเลย โอ้การงานมีเกณฑ์ที่จะตกอับได้ไหมการเจรจาการค้าขายทั้งเรื่องของการเงินและความรักทั้งดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์การเป็นคนของสังคมตกเรือนมรณะทั้งหมดเลยนะครับอาทิตย์เองนั้นมีตำแหน่งเป็นถึงอุจจาวิราชคือความที่เป็นที่นิยมรักใคร่ชื่นชอบเป็นคนสำคัญแต่ดันไปตกมรณะก็แปลว่าไม่มีใครเห็นหัวถูกไหมเรื่องของการงานละความรับผิดชอบละไปตกอยู่ในเรือนของมรณะมันก็แปลว่าเอองานมันลดน้อยถอยลงไปความมีเกียรติมันลดน้อยถอยลงไปไม่ค่อยมีใครที่จะแบบไหว้หวานให้เราทำนู่นทำนี่ต่างๆนานานะครับดาวพุธเองดาวศุกร์เองเนี่ยเพิ่งย้ายมาวันที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับเพราะนั้นก่อนหน้านั้นเขาก็จะอยู่ในเรือนของมรณะเช่นเดียวกันมันก็เป็นเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเรื่องของการเงินและความรักตกมรณะทั้งหมดนะครับผมแล้วยังแปลความในเรือนของมรณะนั้นคือโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความดันไมเกรนสายตา เป็นเรื่องของช่องท้องเป็นเรื่องของอะไรเอ่ยกระเพาะปัสสาวะได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยอาจจะมีความเจ็บป่วยในเรื่องนี้แล้วประกอบกับดาวพุธ ดาวศุกร์ดาวพฤหัสใช่ไหมครับดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เคยอยู่ในเรือนอลิมาก่อนนะครับใช่ไหมครับเพราะว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก่อนวันที่ยี่สิบเก้ามีนาดาวพฤหัสอยู่เป็นคู่ศัตรูอยู่ในเรือนของอลิในบ้านของเสาที่เป็นเสาเกษตรบดีโอ้คนลัคนาราศีสิงห์ครับมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงไหมมีไหมครับมีเกณฑ์ที่จะเกิดเรื่องบาดหมางเกิดขึ้นได้ไหมผู้ใหญ่ไม่มาสนับสนุนคุณแล้วยังมาเป็นศัตรูกับคุณทั้งผู้ชายและผู้หญิงทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับแม่แบบนี้ได้ไหมครับได้อยู่นะแล้วหนึ่งห้าเจ็ดเป็นก๊กศักดินาหนึ่งก็ไปอยู่มรณะห้ากับเจ็ดก็ยังอยู่ในเรือนของอะไรครับอลิเพราะนั้นมันมีปัญหาเรื่องของการงานแน่นอนใช่ไหมครับถ้าดูรูปดาวแล้วจะเห็นว่าหนึ่ง สี่ หก ห้า เจ็ดตกอยู่อลิมรณะหมดเลยนะครับเพราะนั้นมันก็เป็นอะไรที่แบบแย่ๆนิดนึงสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ จะทำไงได้ก็ต้องใช้กัลยาณมิตรเพราะว่ามีเกตอยู่ในเรือนของสาชะที่คอยช่วยเหลือแล้วก็มีมนุษย์ยูอยู่ในเรือนของสุภะอาจจะมองว่าโอเคนะคิดมากคิดเยอะหรือคิดแต่เรื่องเก่าๆแต่ก็อาจจะมีคนที่แบบคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือเราได้ไหมหรือเรามีเกณฑ์ที่จะต้องไปช่วยเหลือคนในบ้านของเรานะครับแล้วก็แปดกับสามเนี่ยก็คือดาวคู่ธาตุลมอยู่ในเรือนของกัมมะมีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาอย่าลืมนะครับราหูตกอยู่ในเรือนของกัมมะแต่เป็นราหูนิดเนี่ยคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเชื่อคนง่ายหูเบาพวกเนี้ยเราไม่ควรทำนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนที่ผ่านมาถือว่าเป็นเดือนที่แย่ๆแย่ๆเลยใช่ไหมครับแย่ๆเลยสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ครับไม่เป็นไรครับเมื่อความไม่ดีผ่านไปเดือนนี้เป็นเดือนใหม่เกิดขึ้นมาสิบสี่เมษายนจนถึงประมาณสิบห้าพฤษภานะครับดาวอาทิตย์ย้ายอยู่ในเรือนของราศีเมษนะครับเป็นเรือนสุภะความสุขความเจริญและความคิดและมีตำแหน่งเป็นถึงมหาอุดด้วยมหาอุดแปลว่าอะไรครับมีตำแหน่งเป็นเรื่องของการที่มีคนนิยมชมชอบเป็นที่ชื่นชอบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีน่ายกย่องนะครับเป็นผู้นำไม่เป็นผู้ตามอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญและความคิดแปลว่าคุณต้องคิดใหญ่ทำใหญ่คิดแล้วต้องทำให้เป็นเจ้าคนนายคนหรือต้องเป็นผู้นำเขานะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนสุภะเขามีตำแหน่งเป็นอะไรครับมีตำแหน่งเป็นพินทุบาทนะครับพินทุบาทแปลว่าคิดมากคิดเยอะคิดมากคิดเยอะคิดมากคิดเยอะเพราะนั้นคิดว่าฉันจะมีเกียรติไหมคิดว่าฉันจะได้งานดีไหมคิดว่าใครจะต้องมาส่งเสริมมันสนับสนุนคุณไหมคิดว่าฉันจะต้องเป็นผู้นำแต่คุณไม่ทำ เมื่อคุณไม่ทำมันเกิดอะไรขึ้นครับมันก็กลายเป็นมโนเป็นสายมโนไปอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคิดแล้วต้องทำอาทิตย์มาเป็นมหาอุดแล้วความเป็นผู้นำมันต้องเฉิดฉายสวยแบบมีออร่าแบบนี้ออกมาแล้วมันไปประกอบกับอะไรครับไปประกอบกับดาวพฤหัสที่ย้ายจากเรือนอลินะครับจากยี่สิบเก้ามีนา ย้ายไปจนถึงประมาณ ยี่สิบแปด กันยาเลย ในช่วงนี้ย้ายจากอริและอุปสรรคศัตรูเนาะปัญหาของผู้ใหญ่ลดน้อยถอยลงไปละ เป็นพฤหัสมนก็จริงแต่ย้ายมาอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนอ่าแสดงว่าจากที่เขาเคยเป็นแบบว่าคนที่แบบไม่ค่อยชอบไม่ค่อยพอกันเขาอาจจะแบบว่าโอเคนะไม่ยุ่งไม่วุ่นวายอะไรกับเราอาจจะกลับมาเปลี่ยนเป็นคนที่แบบว่าคอยช่วยเหลือเราก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับเพราะเขาเห็นเราลำบากแล้วอะตอนนี้ขอมาสนับสนุนเราเป็นไงได้ไหมได้หรือเราเองอาจจะต้องมีเรื่องของผู้ใหญ่เก่าๆเป็นห้าศูนย์กลับมาคอยช่วยเหลือเราคนอื่นอีกคนนึงเลยได้ไหมครับได้นะครับเป็นอีกคนนึงเลยก็ได้หรือเราใช้ความรู้ความสามารถเก่าๆใช้ปัญญาเรื่องเก่าๆในการที่จะทำงานต่างๆนานารับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่เขาส่งให้เรามารับผิดชอบเพื่อความเจริญของเราได้ไหมได้สี่ หกก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับแม้ว่าศุกร์จะเป็นศุกร์ประเนาะทำงานได้กล่องแต่ว่าไม่ได้เงินแต่อาจจะต้องทำไปก่อนนะครับเพราะว่าคุณก็รู้ว่าเดี๋ยวศุกร์มันจะย้ายต่อไปเป็นอะไรเออใช่ไหมเพราะนั้นในช่วงนี้ดาวพุธดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเป็นดาวพุธดาวศุกร์เสริฐก็รวดเร็วเร็วในเรื่องของอะไรในเรื่องของความคิดเพราะว่าดาวพุธเองก็เป็นพินทุบาทเหมือนกับดาวอาทิตย์นั่นคือความคิดมากเหมือนกันแล้วไปเล็งหาใครครับไปเล็งหาเกตอีกเกตนี่ถ้าไปอยู่ในเรือนของสุภะนี่ก็พินทุบาทเตตีดเลยนะเป็นหนึ่งสี่เก้าแต่ทีนี้มันก็มีอำนาจบางๆเพราะว่ามันเล็งไปหากันถูกไหมครับพอเล็งไปหากันมันก็มีคุณสมบัติของการคิดมากคิดเยอะได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นมันคือเรื่องของความที่เราคิดมากคิดเยอะแล้วถ้าไม่ลงมือทำมันก็จะเกิดสายมโนขึ้นนะครับเป็นลักษณะแบบนั้นไปนะครับถ้าหิวแสงเราก็ต้องเข้าหาแสงนะครับประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในเรือนของสุภะหนึ่ง เข้าสู่ราศีเมษ สิบสี่ เมษายนจนถึงประมาณ สิบห้า พฤษภาคมเป็นตำแหน่งอาทิตย์มหาอุดถือว่าดีนะครับดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานความยกหน้ายกย่องเป็นผู้นำคุณต้องแสดงความเป็นผู้นำออกมาให้เขาให้ได้เห็น สี่ คือการพูดการเจรจาอย่าคิดอย่างเดียวต้องทำแล้วต้องพูดออกมาสุขอาจจะเป็นสุขประเพราะฉะนั้นเราเองอาจจะแบบว่าดูแล้วน้อยด้อยค่าดูแล้วอาจจะแบบทำไปแล้วไม่ได้เงินไม่เป็นไรครับทำไปก่อนเพราะเดี๋ยวศุกร์จะย้ายเป็นเกษตรบดีมันก็จะตามเข้ามาเองขอให้วางแผนให้เป็นก่อนมนุษย์ยูอยู่ในเรือนของสุภะนั่นคือคิดมากคิดเยอะมีนวางมาอยู่ที่เรือนของอะไรครับอยู่ในเรือนของสัจจะคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับคนรอบข้างคุณจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่คุณไม่ต้องไปสนใจใครนะครับคุณไม่ต้องไปสนใจใครไม่ต้องไปทำงานแข่งกับใครเลยทำงานแข่งกับตัวเราเองจริงไหมเพราะคนลัคนาราศีสิงห์คุณเป็นใครครับคุณเป็นอาทิตย์กุมลัคนาคุณเป็นเจ้าป่าด้วยเนื้อ เนื้อดวงหรือด้วยดวงดาวเกษตรบดีในลัคนาของคุณเองหรืออาทิตย์ของคุณจะไปอยู่ตรงไหนก็ตามอาทิตย์เกษตรบดีมันเป็นตัวตนเป็นตนุลักษณ์ใช่ไหมหรือเป็นตนุเศษอ่าแล้วแต่ใช่ไหมครับมันเป็นตนุลักษณ์ของคุณนะครับเมื่อมันเป็นตนุลักษณ์ของคุณคุณก็ต้องเอาตนุลักษณ์ไปทำให้เกิดความเจริญเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับไม่ต้องไปสนใจใครครับเอาตัวเราแข่งกับตัวเราวางความเป้าหมายในชีวิตไว้ว่ายังไงทำให้มันเจริญอย่าไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าโควิดเป็นยังไงมันโดนทุกคนแหละเอาตัวให้รอดก่อนเนาะเอาตัวให้รอดเป็นผู้นำทำแต่เรื่องดีๆแล้วมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนสี่ ห้า หกก็เป็นเรื่องของก๊กเศรษฐีอีกใช่ไหมครับเจ็ดอาจจะอยู่ในเรือนอริผู้หญิงอาจจะมียังยังมีปัญหากับคุณอยู่ถูกไหมครับคุณก็ไปพึ่งผู้ชายแทนถูกไหมครับประมาณนั้นได้ไหมเกตอยู่ในเรือนของสาชะยังอยู่ที่เดิมก็มีเพื่อนมีกัลยาณมิตรหรือคุณไปช่วยเหลือเพื่อนหรือคุณอาจจะคิดเรื่องของการที่จะต้องไปช่วยนู่นช่วยนี่ต่างๆนานามากจนเกินไปราหูยังอยู่ในเรือนของกัมมะยาวๆไปเลยจนถึงสามสิบมีนาถูกไหมครับเพราะนั้นก็อย่างที่บอกครับราหูเป็นนิจคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเนาะแล้วก็อย่าเชื่อคนง่ายอย่าหูเบาทำอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่าเราไม่ได้โดนสี่ข้อนี้มันก็ทำให้ราหูนี้ไม่สร้างปัญหาแล้วดาวอังคารย้ายมาตั้งแต่วันที่สิบสี่เช่นเดียวกันนะครับสิบสี่เมษายนจนถึงประมาณสองมิถุนายนย้ายเข้าสู่ในเรือนของลาภะแปลว่าอะไรดิ้นดิ้นดิ้นกันไหมลุงใช่ไหมคือคุณจะต้องดิ้นคุณจะต้องเคลื่อนที่คุณจะต้องเคลื่อนไหวไม่ใช่ตายเป็นหนอนเป็นเรือเกลืออะไรประมาณนั้นนะครับไม่ใช่โอ้ยโควิดมาฉันจะทำไงดีฉันนอนอยู่กับบ้านตายเป็นเรือเกลือไม่ได้คุณจะต้องใช้อังคารที่เป็นลาภะคือความกล้าความขยันแต่ถ้าจะไปนู่นไปนี่เนาะอย่าไปผิดที่ก็แล้วกันเดี๋ยวติดเชื้อมานะครับโอเคนะเพราะนั้นต้องใช้ความกล้าความขยันในการที่จะหาลาภผลเข้ามาได้บางครั้งบางทีคุณเองอาจจะมีความสับสน เพราะว่าหนึ่งกับสามมันยกหอกันเป็นความสับสนเอ๊ะฉันจะทำแบบนี้ฉันจะไปนู่นฉันจะไปนี่ดีไหมนะครับขอให้ตั้งมั่นตั้งใจแล้วก็ทำไปเพื่อให้ดาวอาทิตย์มหาอุดทำงานเนาะคุณทำงานได้ทั้งงานประจำและก็งานอดิเรกงานค้าขายนะครับเงินอาจจะน้อยนิดหน่อยแต่ทำไปก่อนเพราะว่าอะไรครับไปต่อในช่วงที่สองกันครับดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ในเรือนของกัมมะนั่นไงครับเมื่อเราใช้ดาวพุธในเรื่องของการวางแผนถูกไหมครับเขาเป็นพินทุบาทเขาย้ายมาแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนจนถึงประมาณสองกรกฎาคมและเป็นดาวพุธมนนั่นคือการเจรจาค้าขายสิ่งเก่าๆนะครับสี่แปดแปลว่าถึงไหนถึงกันและแปลว่าปากจับนะครับแต่เป็นสี่ สี่ที่มนและเป็นแปดที่นิดเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเรื่องเก่าๆที่มันมีปัญหาเราก็ต้องอาจจะพูดให้มันเคลียร์ๆกันไปได้เลยดีไหมพูดเรื่องเก่าๆในเมื่อตอนนี้คุณจะพูดอะไรก็ได้เพราะว่าอะไรว่ารู้หรือเปล่าเพราะพฤหัสมาเข้าข้างคุณแล้วไง เพราะพฤหัสเขามาเข้าข้างคุณแล้ว ถ้าก่อนหน้านี้คุณพูดไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทั้งห้าทั้งเจ็ดเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ backup ของคุณเลย แต่ตอนนี้พฤหัสห้าศูนย์นะครับ ย้ายมาแล้วมาเป็นห้าพันธุ ห้าศูนย์ ห้าศาสชะตรงนี้ด้วยนะครับ แสดงว่าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายหรือคนที่มีความรู้นะ เขาต้องเชื่อคุณ คนที่มีศีลธรรม คนที่เขาดูมีความรู้เนี่ย เขาต้องเชื่อคุณละนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะพูดคุณจะเจรจาอะไรคุณจัดงานไป แต่ถ้ายังเป็นผู้หญิงคนนี้คุณก็ยังไม่ควรจะเข้าไปตี ตีรันฟันแทงกับเขานะครับ อย่าเพิ่งไปโต้ตอบเขานะครับ เพราะนั้นคุณมี backup หนึ่งคน แล้วคุณก็มีศัตรูอีกหนึ่งคนนะครับ ตรงนี้คือ trick ที่บอกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นดาวพุธย้ายเข้าสู่ในเรื่องของกัมมะถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีนะ ถือว่าจะมีเรื่องของการเจรจาค้าขายในเรื่องเก่าๆไปการปิดดีลหรือถึงไหนถึงกันนะครับ อย่าปากจัดผิดที่ก็แล้วกันนะครับ ไปต่อที่ในเฟสที่สามครับ นี่ไงครับ ดาวศุกร์ที่เคยเป็นประย้ายเข้ามาเป็นกัมมะแล้ว แล้วคนก็จะรัก คนก็จะใคร่คุณนะครับ หกพฤษภาจนถึงประมาณ สามสิบ พฤษภาดาวศุกร์เสิร์ชย้ายเข้าสู่ในเรือนของกัมมะ และเป็นเกษตรบดีด้วย นั่นหมายถึงการเงินและความรักสวยและรวยมาก จะย้ายเข้ามาเพราะการที่คุณได้คิดได้วางแผนในก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้ว อาทิตย์ยังอยู่ในเรือนของสุภะคุณก็ยังวางแผนในเรื่องของการงานได้ แล้วก็รับทรัพย์จากการเจรจาจากความกล้าหาญจากผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือคุณ อย่าไปบาดหมางกับผู้หญิงคนนี้ และคอยให้ ตัวเกตเนี่ยที่เป็นสาชะคอยหนุนคุณอ่านี่ไงคือวิธีการทำนายของผมนะครับ ไปต่อที่ในเฟสสี่ครับ แล้วสี่ก็ย้ายเข้ามาเป็นกระดุมพระ ยังไงก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับ ในช่วงนี้ เพราะว่าคนลัคนาราศีสิงห์เอง เขาเรียกว่าเกตเข้ากระดุมพระเนี่ยมีปัญหาเดี๋ยวก็ได้การรับการแก้ไข พระเอกจะขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยคุณ เพราะฉะนั้นเกตจากสาชะย้ายเข้ามาเป็นเกตกระดุมพระไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งจากเพื่อนมาเป็นเรื่องการเงิน มาเป็นเรื่องของความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาของคนที่จะต้องคิดมากคิดเยอะ แล้วก็จัดการเคลียร์งานต่างๆ ในช่วงที่ดาวยังย้ายมาดีอยู่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสมันจะย้ายกลับมาอีกในช่วงของ ยี่สิบแปด กันยา ปัญหามันจะมา เพราะฉะนั้นถ้าคุณเคลียร์ปัญหาจบก่อนกันยา ตอนที่เขามาอยู่ตรงนี้มันเป็นดาวพฤหัสที่ไม่ค่อยมีอะไรละนะครับ เป็นพฤหัสพัก เพราะฉะนั้นก็นิ่งๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือลัคนาราศีสิงห์ครับผม ลัคนาราศีสิงห์อ่าไพ่ของเธอได้อะไรมาครับ เขาบอกว่าเป็น Six of Cups นะครับ เป็นหกถ้วย หกถ้วยเขาบอกว่าเป็นลักษณะของการย้อนกลับไปอดีตเพื่อที่จะสร้างอนาคต หวนคืนกลับสู่ทางเก่านะครับ เคยอยู่เอ่อ Emerald Club หรือเคยอยู่ Crystal Club อาจจะกลับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นกลับไปหาพ่อหาแม่นะครับ อืม ดีนะ เนาะ Six of Cups คือการที่จะกลับไปสู่อะไรที่เป็นสิ่งเก่าๆ จะเป็นรูปปูนะครับ สิ่งเก่าๆของคุณใคร คือปูกรกฎหรือเปล่า ลองไปดูนะครับ หรือว่า เอ่อมันเป็นเรื่องของถ้วยที่อาจจะต้องมีการคว่ำมีมีการลงบางทีเนี่ยในหน้าไพ่ของหกถ้วยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของคนที่ดูรูปเก่าๆมันคือสมาชิกในครอบครัวของคุณนั่นแหละกลับไปดูแลพ่อแล้วกลับไปดูแลแม่นะครับกลับไปดูแลพ่อกลับไปดูแลแม่อย่าไปทะเลาะกับผู้หญิงเยอะอ่าให้ผู้ชายเก่าๆคอยช่วยเหลือมันก็จะเป็นหกถ้วยนั่นเองการกลับไปสู่ทางเดินเก่าๆใช้อดีตที่เป็นอดีตที่ดีในการที่จะทำให้มาสนับสนุนคุณนะครับกิมมิคของมันอยู่ตรงนี้นั่นเองอ่านี่คือลัคนาราศีสิงห์ครับผมราศีสิงห์นะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูกันครับเป็นช่วงเวลาที่คุณจะช่องชื่นชอบมากเลยเนาะไม่มีที่ไหนทำแบบนี้นะครับมีที่นี่ที่ create มากที่สุดนะครับเพราะว่าแต่ละ episode ของเราเราก็ทำนายที่แปลกแตกต่างกันแล้วแต่เนื้อหาในปัจจุบันในอนาคตว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่แบบว่าน่าสนใจน่าดึงดูดในช่วงนี้เองมันมีเรื่องของนางสงกรานต์มาเพราะนั้นนางสงกรานต์ลัคนาราศีสิงห์มิร่าเทวีนางขี่นกฮูกมานะครับ Good advice from a wise person นะครับนี่ไงครับถึงบอกว่ามันคือ good advice คือคำแนะนำที่ดีๆจากคนที่ฉลาดคนที่ฉลาดมาจากไหนครับนี่ไงครับพฤหัสปัตตนิไงครับที่เขาฉลาดฉลาดเนี่ยเขากลับมาหาคุณแล้วอาทิตย์มันก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเช่นเดียวกันเป็นพวกตำแหน่งราชการได้ไหมได้ถูกไหมครับอาทิตย์เขาก็เป็นเหมือนกับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะครับคนที่มีความเจริญแล้วลองไปหาคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะครับหนึ่งห้าแล้วเขาจะช่วยเหลือในเรื่องของคำแนะนำในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นของคุณมือซ้ายล่ะครับมือซ้ายของนางถืออะไรมาครับมือซ้ายของนางถือ ink pot นะครับ problem to be resolved นะครับผมนั่นหมายความว่าปัญหาต่างๆของคุณได้รับการแก้ไขด้วยขวดหมึกอันนี้นะมือซ้ายถือขวดหมึกที่หกออกมาถูกไหมครับนั่นคือปัญหาต่างๆที่มันเคยหกมันก็สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วมือขวาล่ะครับมือขวานางขี่เกวียนนะครับโอ้โหมือซ้ายเขียนหนังสือไปมือขวานางแบบว่า ใช้แส้พวกพวกหรือเปล่าเออเนาะ A journey either physical or the mental นะครับผมเป็นการเดินทางของชีวิตและจิตใจและร่างกายและวิญญาณนู่นนี่นั่นนะครับไอ้รถม้ารถเข็นอันเนี้ยนะครับเขาก็คือเหมือนกับเป็นลักษณะของตู้โดยสารที่โดยสารเอาการเดินทางเอาชีวิตจิตใจร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจของเราไปกับเขาด้วยนั่นคือมีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางเนาะมีการประจนภัยใหม่ๆการประจนภัยใหม่ๆของคุณเกิดขึ้นจากอะไรพวกดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ไงครับที่ย้ายมาอยู่ในเรือนของสุภากัมมะแล้วก็ลาภะอังคารที่อยู่ในเรือนลาภะไงถึงมีการเดินทางเป็นคอร์เรตออกมานะครับเป็นคาราคาริแอคออกมาประมาณนี้นะครับแล้วนางกินอะไรครับเออนางทัดอะไรมาดีกว่านางทัดนี่เลยครับ wishbone a wish is granted เนาะโอ้โห นางทัดในเรื่องของกระดูกแห่งคำอธิษฐานกระดูกหน้าอกสองท่อนที่แบบเป็นลักษณะของการอธิษฐานเนาะแสดงว่านางพกพาเอาสิ่งที่แบบว่าดีมาเอาคำอธิษฐานดีๆเอาความหวังดีๆมานะครับให้ประสบความสำเร็จและนางกินอะไรครับนางกินนี่ครับ กินกุ้ง lobster อ่ะเนาะนางกินกุ้ง lobster นี่เขาบอกว่าเป็น financial pin นะครับ financial pin นั้นเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินเพราะนั้นนางกินปัญหาเรื่องของการเงินแปลว่าอะไรครับนางพยายามที่จะบดปัญหาต่างๆให้หายไปนะครับประมาณนั้นเพราะนั้นปัญหาของการเงินมันมาจากอะไรครับศุกร์อยู่ที่ตรงนี้เป็นประแล้วก็เข้ามาเป็นเกษตรบดีเพราะนั้นปัญหาการเงินของคนลัคนาราศีสิงห์น่าจะจบลงนะครับด้วยการที่คุณจะต้องบดและต้องกินมันก็คือการใช้ฟันเคี้ยวความขยันของคุณนั่นเองเพราะนั้นการทำนายดวงชะตาปีนี้นะครับตามคำทำนายของ มิล่าเทวีลัคนาราศีสิงห์ทำนายออกมาว่าปีนี้มิล่าเทวีลัคนาราศีสิงห์ขี่นกฮูกแห่งความรู้และปัญญาเพื่อหาผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับมือซ้ายถือ ink pot นะครับถือถวดขวดหมึกเพื่อทำให้ปัญหาต่างๆนั้นมันคลี่คลายและมือขวานั้นครับก็คือ ขับรถนะครับขับรถขับตู้โดยสารทำให้คุณสามารถที่จะต้องเดินทางจะต้องเดินทางไปสู่สิ่งต่างๆที่ใหม่ขึ้นนะครับทัชวิสโบนทัดมาด้วยความหวังและความที่แบบว่าอธิษฐานปาฏิหาริย์อ่าและนางกินกุ้ง lobster เป็นอาหารนั่นคือนางต้องบดเคี้ยวปัญหาต่างๆที่เข้ามาในเรื่องของการเงินแต่ละวันการเงินแต่ละวันของนางนางจะต้องแก้ปัญหาและวางแผนให้เป็นวางแผนให้ได้นี่คือลัคนาราศีสิงห์มีลาเทวีอย่าลืมนะครับกดวิวกันเยอะๆเพราะว่าถ้าใครตกรอบก็คงจะ อืมคงจะมีบทลงโทษนะครับเพราะนั้นวิวกันเยอะๆให้นางเข้ารอบต่อไปครับสวัสดีครับ